ลืมว่ามีไมค์ สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ เอ อาร์ หรือว่า AURASMA นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ ผมจะใช้ Google Chrome search หาคำว่า AURASMA Login แล้วก็เลือกที่อันแรกเปล่า อันแรกพิมพ์ ถ้าเกิดยังไม่มีก็สมัคร ถ้าเกิดมีแล้วก็พิมพ์เข้าไป แนะนำว่าโทรศัพท์กับในคอมเนี่ยให้เอาคนละตัวจะดีกว่านะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาอย่างหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่มุมขวาบน มันจะมีสัญลักษณ์บวก คลิกที่คำว่า create new U R A ก็จะเข้ามาอย่างหน้าตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่จะเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับ คลิกที่บวก ไปที่คำว่า click to upload trigger image อันข้างล่างจะเป็นแบบมันมีอยู่ในบัญชีของเราแล้ว เลือก browse เลือก browse แล้วก็ให้เอาภาพพื้นหลังเนี่ย เอาเป็นภาพอะไรก็ได้ครับ ที่คิดว่ามันเหมาะสมกับบทเรียนของตัวเองมากที่สุด อ่า ของผมจะเป็นภาพนี้ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นครับ ตรงนี้ ที่ Open บอกว่าให้ตั้งชื่อตรงนี้ด้วยก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากตั้งก็ตั้งได้ แต่ผมไม่ตั้ง เซฟ โอเคครับ เซฟเสร็จแล้ว จุดนี้จะสำคัญมากครับ rectangle ตอนนั้นผมลองทำให้เต็มจอ เออ ลากให้มาความกว้างประมาณเท่านี้ สแกนยังไงก็สแกนไม่ขึ้น ไม่จำเป็นเลยครับ ว่าจะต้องทำใหญ่ อ่ะ ทำสี่เหลี่ยมเล็กๆแค่นี้ก็พอละ เมื่อทำเสร็จนะครับ ก็ให้ next ข้างบน next ไปเลย ก็จะได้เข้ามาอย่างหน้าตรงนี้ จะเห็นได้ว่าไม่มีปุ่ม ไม่มีอะไรทั้งนั้น ถ้าเกิดอยากได้ล่ะ ก็กดบวกมา ปุ่ม ผมจะสอนเพียงแค่ สี่ ปุ่มเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็ให้เพื่อนๆ เอ่อ adapt เอา โอเค ปุ่มจะมีด้วยกันอยู่สามปุ่ม เอ้ยสี่ปุ่ม ก็คือ ปุ่มลิงก์ไปยังหน้าอื่นหน้า Facebook หรือว่าหน้า Google Plus หรือว่าหน้าอะไรก็ตาม แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ปุ่ม play pause stop โอเค ผมจะ add มาก่อนอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเอามาเลยครับ เบ้าออกมา แล้วก็กด save เลย จะจัดก่อนหรือว่าอะไรก่อนก็ได้ โอเค ผมจัดก่อน อุ้ย อ่า โอเค ปุ่มต่อมาก็ปุ่ม pause ก็เบ้ามาก็ save เลย save แล้วก็ จะเห็นว่าบางคน มันทำการปรับเอาตรงนี้เอา ซึ่งอาจารย์ก็สอนอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่า resize fit to ถ้าเกิดอยากให้มันเท่ากับปุ่ม play ก็ปุ่ม play เนี่ยอยู่ในชื่อที่ที่มีชื่อว่า overlay สอง fit to overlay สองปึ๊บ มันก็จะเท่ากันเลยครับ แต่ว่า เราก็ต้องมาขยับเอาอีกรอบหนึ่ง โอเค stop ก็เช่นกัน ทำเหมือนเดิมครับ fit resize fit to overlay สอง อ่า เหลืออีกสองอย่างครับ ก็คือวิดีโอกับปุ่มลิงก์ ก็เหมือนเดิมครับ คลิกที่ อะไรล่ะ บวกอะ คลิก to upload overlay แล้วก็ปรับ เออผมปรับไว้ประมาณแค่นี้ โอเค ทีนี้ก็วิดีโอ วิดีโอนี้ก็เหมือนกันครับ ปึ๊บตรงนี้ แล้วก็คลิก loop แล้วก็ save เป็นว่าวิดีโอผมเอามาแล้ว ผมจึงคลิกที่ select existing แล้วก็ผมก็จะเลื่อนหาวิดีโอของผมเอง แต่ไม่มีประโยชน์สักอันที่อัปโหลดมาเนี่ย โอเคครับ ปรับขนาดของวิดีโอของเรา ปึ๊บ โอเคครับ องค์ประกอบครบหมดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาเพิ่ม action กันนะครับ action action จะเพิ่มยังไงล่ะ ในตัวที่ผมจะทำให้ดูเนี่ย จะทำได้แค่คือ กดปุ่ม Facebook แล้วลิงก์ไปยัง Facebook กดปุ่ม Play แล้วก็ Play แล้วก็เล่น กดปุ่ม Pause ก็หยุด แล้วก็เล่นอีกรอบได้ แล้วก็หยุด แล้วก็เล่น แล้วหยุด หยุดเล่น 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 หยุดเล่นได้ Stop Stop ก็คือจบไปเลย โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ Action กัน ปุ่มแรกเลยก็คือปุ่ม ปุ่ม Play ปุ่ม Play เนี่ย Action จะเป็น after overlay has start นะครับ แล้วก็ stop เลือกวิดีโอของเรา แล้วก็ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้ยังไม่เสร็จนะครับ ปุ่ม play จะต้องมี action อยู่ สอง ตัว อีกตัวก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ add action start and overlay เลือกไปที่วิดีโอเหมือนเดิม แล้วก็กด save ได้เลยเอาเป็นว่าปุ่ม play ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ปุ่ม pause ปุ่ม pause ปุ๊บ ไม่มีอะไรมากครับปุ๊บ ก็เอา pause แล้วก็เลือกวิดีโอ อ่า when overlay is tap pause and overlay เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูใหม่ pause นะครับ add action ข้างบนไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ กดที่ add action เลือกเป็น pause ตามปุ่มเลยนะครับ add overlay คลิกตรงลูกศรแล้วก็เลือกวิดีโอของเพื่อนๆ แล้วก็กด save ปุ่ม pause ก็เรียบร้อยครับ ใส่ action เรียบร้อย ทีนี้ก็ add action เป็นปุ่ม stop ก็เหมือนกันครับ add action stop and overlay เลือกวิดีโอ แล้วก็กด save อ่า เหลือปุ่มสุดท้ายครับ ปุ่ม Facebook ปุ่มต่อมาก็คือปุ่ม Facebook นะครับ กดไฟล์แล้วก็ add action เลย แล้วก็เลือกอันสุดท้าย perform a random action จะเห็นว่ามีศูนย์ action ขึ้นมาแล้วก็ปึ๊บตรงนี้ add ปุ๊บ ใส่ลิงก์เพื่อนๆลงตรงนี้ ใส่ลิงก์ Facebook โอเค วางลงไป แล้วก็โอเค แล้วก็ save ครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็กด save ตรงนี้ save เสร็จปุ๊บ มันยังเหลืออีกอย่างหนึ่งคือ สาม ดี Max ผมยังไม่รู้ว่าจะเอาลงยังไง จะเอาลงในวิดีโอเลย หรือว่าจะเอาลงตรงหน้า trigger ตรงนี้ดี ใครที่ทราบแล้วก็บอกผมด้วยนะ ก็ครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเอ่อลองคิดดูว่าเพื่อนๆจะทำยังไงให้มันสวยแล้วก็เอามาแชร์กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้ว ขอบคุณครับ อ่าสำหรับคนที่อยากทดสอบดูว่ามันสแกนได้ไหมก็ตั้งชื่อด้วยนะครับ เดี๋ยวจะสับสนด้วย ศูนย์สอง แล้วกัน เพราะว่าผมตั้ง ศูนย์หนึ่ง ไปแล้ว ก็ save save ปุ่มนี้อย่าลืมเลยนะครับ แชร์ แชร์ด้วย ไม่แชร์แล้วมันก็จะมาอย่างหน้านี้ ไหนล่ะ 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 test ศูนย์สอง ผมนี่ ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็กด ถ้าเกิดเราอยากจะดูอันไหนก็ คลิกตรงนี้แล้วก็มาดูที่ ไอ้เป็นแถวๆเนี่ยปึ๊บ ฟูลสกรีน ตอนนี้นะครับเพื่อนก็สแกนได้เลย ครับคราวนี้จบของจริงครับขอบคุณครับ ลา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 